อากาศตอนเช้า อากาศตอนเช้ามื้อนี้เบิ่งแม่พี่น้องลมแฮงแฮง ลมมาอยู่นี่เบิดคืนแล้วล่ะ เห็นบ่ เบิ่งยอดไม้ปลิวแว่ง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  อากาศหนาวเก้าองศาเท่านั้นพี่น้อง วังสองวันก่อนนี่ขึ้นไปตั้งยี่สิบกว่า วันนี้ลงมาเก้าองศาอีกแล้ว โอ้ย วันเสาร์นี่ก็จะได้อันสรงพระ อันน่ะปีใหม่ละเนาะ ปีใหม่แล้วก็เอาพระลงแล้วก็สรงพระละ อากาศก็ยังเย็นสบายหนาว โอ้ย บ่แม่นเย็นสบายละเย็นหนาวนี่ล่ะพี่น้อง เย็นหนาวนะคะ อานะออกไปข้างนอกนี่ผมนี่ก็ต้องกระจึงกระเจง ตอนนี้ไอดามาฮอดอะนะหน้าบริษัทแล้วมาถึงก่อนเป็นครึ่งชั่วโมง เพราะว่าวันนี้รถไม่ติดพี่น้องรถไม่ติดเนื่องจากว่าโซนแถบ Paris นี่ปิดอ่าปิดอ่าปิดเทอม ปิดเทอมมาสองอาทิตย์เนาะจะเป็นช่วงอีสเตอร์เนาะเพิ่นปิดเทอมบัดนี้ถนนก็โล่งก็ให้เฮานี่แล่นได้สบายเฮาก็เลยถือโอกาสว่าอันโอเคมา say hello เพื่อนๆนิดนึง แต่ว่าอยู่ในอันบรรยากาศที่แบบว่าอ่าบ่โอเคปานใดเดี๋ยวถ่ายข้างนอกให้ดูอีกรอบนึงนะคะ อานามื้อนี้ลมแฮงขณะนี้ที่ไอดาคุยนี่ประมาณอ่าจิสองโมงเช้าเนาะจ้ะอากาศตอนนี้เก้าองศาพี่น้อง เมื่อสองวันก่อนนี่ขึ้นไปตั้งยี่สิบกว่าองศาคิดว่าอุ้ยจะได้ตากตากอ่าแม่นหยังตากเนื้อแดดเดียวเลยได้นี่นะวันนี้ลงมาอีกโอ้ยหนาว เพราะว่าพากันปิดฮีเตอร์เลยได้คิดว่ามันมันอากาศมันร้อนมาแล้วเนาะตอนนี้ไม่เลยพี่น้อง หนาวขึ้นมากอีกคือเก่าเดี๋ยวดาจะถ่ายข้างนอกให้เบิ่งเด้อตอนนี้ลมแรงมากนะคะอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดาถ่ายให้เบิ่งสำหรับวันนี้บ่มีหยังมาฝากอะมา say hello เลย วันนี้ลมว่อยๆพี่น้อง ถ้าเดินขึ้นไปข้างบนนี่มันสิเป็น park สำหรับเป็นสวนสาธารณะเดินเล่นได้ยินเขาเจ้าว่าข้างบนนี้มีหน่อไม้นะคะ แต่ว่าห้ามเก็บเด็ดขาดพี่น้อง หน่อไม้ที่อยู่ในสวนหรือว่าอ่าสวนสาธารณะหรือว่าสวนในบ้านในเขตขอบเขตของที่อ่ามีเจ้าของหั่นเฮาห้ามไปลักของเพิ่นเด็ดขาดอันตรายนะคะ ส่วนหลายแล้วส่วนหลายแล้วคนเฮาเด้อจ้ะ บ่ระวังเรื่องนี้ แต่ไอดาขอแนะนำเลยนะคะ ว่าอย่าอย่าอย่าเด็ดขาด ถึงแม้ว่ามันมีหลายก็ช่าง